จากการรวบรวมที่โรงสีก็ดีที่อื่นก็ดีนะครับแต่เรารวบรวมไว้บ้างนะครับแล้วเราตั้งราคาขายเองนะครับใน องค์กรของเรานะครับ ถ้าเราตั้งราคาขายเองเนี่ยที่ท่านคุยเรื่องรัฐประกันราคา รัฐช่วยเหลืออย่างนั้นไม่ต้องรอเขาช่วยแล้วครับถ้าพูดเรื่องรัฐนะครับมาช่วยเหลือกินเราทุกครั้งนะครับกดขี่นะครับในด้านราคานะครับฉะนั้นผมเองเนี่ยมีความคิดว่านะครับพี่น้องเกษตรกร ควรรวบรวมผลผลิตข้าวของตนเองเนี่ยนะครับไว้ยุ้งฉางนะครับการเก็บไว้คงไม่นานนะครับอย่างเช่นท่าน นายกสมาคมข้าวนะครับว่ามีส่วนต่าง ทีนี้เรื่องของส่วนต่างเนี่ยเราก็มาว่ากันนะครับเก็บกักข้าวไว้ไม่นานนะครับประมาณ 2-3 เดือนนะครับแล้วตั้งราคาขายเองนะครับท่านพอใจในราคาเท่าไหร่ก็ว่ามานะครับฉะนั้น ประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับถ้าหากพี่น้อง เกษตรกรไม่มีโอกาสได้ตั้งราคาขายเองเนี่ยนะครับ ถือว่านะครับชาตินี้ยังเป็นทาสของรัฐนะครับยังเป็นทาสของนายทุนนะครับฉะนั้น ควรคิดกันนะครับว่าการเก็บกัก ผลผลิตของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังเราแปรรูปนะครับ ตากให้แห้งเก็บไว้นะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดสมัยก่อนนี้นะครับทำข้าวโพดกันเนี่ยเก็บใส่ยุ้งฉางนะครับ พอมันแห้งดีเราก็เอามาขายนะครับแต่ตอนนี้เราเก็บกักข้าวโพดไว้นะครับเพื่อ ต่อรองกับรัฐ นะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังนะครับข้าวอ้อยเรายังคิดเลยว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ อ้อยเนี่ยเราคิดว่าเราจะเก็บกักแล้วก็กันกันไว้เนี่ยมันจะระบาดนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำอย่างไร เป็นพืชหลักนะครับเป็นพืชหลักที่เราจะต้องเก็บผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรถ้าพี่น้องเกษตรกรได้ตั้งราคาขายเองได้เนี่ยนะครับประเทศไทยเจริญมั่นคงนะครับผมเสนอแนะกับ ท่านวิทยากรจากท่าน จุฬารัตน์นะครับแล้วก็นายกอีกหลายนายกผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับฉะนั้นขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณวัชรพงศ์ค่ะ ดิฉันคิดว่าเวทีวันนี้เนี่ยพี่น้องที่มาฟังอยู่นะคะ หัวใจสำคัญที่พวกเรามารวมกันก็คือว่าทำยังไงพี่น้องในฐานะผู้ปลูกเนี่ยจะสามารถรวบรวมแปรรูปและจัดจำหน่ายผลผลิตของเราเองได้ ทั้งเพื่อกินใช้แล้วก็เพื่อการจำหน่ายเพื่อทำให้เกิดความเป็นธรรมด้านรายได้ ตรงนี้จากเวทีว่าอย่างนั้น กลับมาถามพี่โกวิท พี่สุนันท์แล้วคุณนิเวศ เรายังคงยืนยันการเดินหน้าต่อ มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่ายืนยันเจตนารมณ์อย่างไรเพื่อประกาศให้พี่น้องได้เข้ามาช่วยกัน แล้วก็รวมเป็นกำลังเดียวกันเชิญพี่โกวิทค่ะ
ครับผม ถ้าในส่วนของผมแล้วก็ทางขออนุญาต ทั้งสามท่านเลยนะครับได้หารือกัน เรา ก็ต้องยืนยันว่าเราต้องทำต่อครับเพราะจุดมุ่งหมายของเราก็คือตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ส่วน กลยุทธ์กลวิธีในการที่จะไปบรรลุเป้าหมายนั้นน่ะมันก็ต้อง ทำไป ซึ่งทำไปในสมัยนี้แหละครับของกองทุนฟื้นฟู เราได้คุยส่วนหนึ่งหลังจากที่ก่อนที่ผมจะหมดวาระนะครับก่อนจะหมดวาระไปส่วนหนึ่งเราได้คุยกับรัฐบาล ได้คุยกับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล หลายครั้งคุยกับกระทรวงพาณิชย์นะครับได้เจรจากันไว้เหมือนกับที่ทางท่าน นายกสมาคมชาวนา ได้พูดเลยว่า5จังหวัดนี่น่าจะมีสักจังหวัดละ1ที่นะอันนั้นซึ่งเป็นสัญญาณนะครับซึ่งเป็นสัญญาณคราวนี้เรามองไปถึงว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้พี่น้องเหมือนกับคุณ หนูเล็กนะครับขออนุญาตเรียกเพราะคุณสมบูรณ์ ได้บอกว่าปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีปัญหาณวันนี้หลังจากที่เราทดลองทำไปแล้วนี่ก็คือหนึ่งเรื่องของความสามัคคี ความตั้งใจความมุ่งมั่น achievement ของเกษตรกรเรายังไม่เคยเจอระบบนี้ เพราะฉะนั้นพอไม่เจอระบบนี้เนี่ยนะครับเราไปวนอยู่กับ wording บาง wording บางครั้งเนี่ยบางเรื่องที่เรากำลังเถียงกันอยู่วุ่นวายกันอยู่นี่หลอกให้เราวนไปเรื่อยวนไปเรื่อย3 เดือนวนไป1 ปีวนไป10 ปีเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เราเสียไปนี่ก็คือการที่เราเสียประโยชน์ของเราไปเอง ส่วนผมเองผมตั้งแต่ที่ผมเป็นผู้แทนเกษตรกรผมพูดคำนี้มาตลอดแล้วก็ผมยึดนโยบายนี้มาตลอดครับผมสู้เรื่องนี้มาตลอด ที่ท่านจุฬารัตน์ถามว่าเรายังจะทำอยู่ไหมทำครับเรื่องนี้ทำแน่ๆครับแล้วต้องให้บรรลุเป้าหมายเพราะอะไรเพราะหนึ่งผมเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย สอง ผมดูสิ่งที่เขาประสบผลสำเร็จมาแล้วไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านขออนุญาตท่าน อะไรนะครับผม พี่โนรีนะครับท่านโนรีท่านได้ให้คำแนะนำไว้สักครู่นี้ดีมากครับท่านเป็นนักต่อสู้คนหนึ่งนะ เพราะท่านเองก็เป็นเกษตรกรท่านเป็นลูกเกษตรกรเมื่อผมดีใจที่ลูกเกษตรกรใส่สูทผูกเนคไทนั่นแสดงว่าเกษตรกรเริ่มก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่ได้ใส่งอบอยู่อย่างเก่าแล้วทันสมัยแล้วเพราะฉะนั้นความคิดที่ว่าเกษตรกรทำไม่ได้เนี่ยล้มเลิกไปได้แล้วนะวันนี้เพราะลูกเกษตรกรหลายคนก็เรียนจบไม่รู้จะไปทำอะไรกันเหมือนกัน นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ให้คำแนะนำมาเรื่องของ ความซื่อสัตย์สุจริตของคณะกรรมการเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเพราะมันเกิดมาแต่ตัวไงผมเคยพูดถึงว่าผู้บริหารเนี่ยนะคุณจุฬาจำได้นะครับเรื่องของ Public Mind เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเราทดลองอนุมัติมาใช่ไหมรุ่นนั้นอนุมัติเป็นเงินอุดหนุนมาก่อนไม่ใช่งบนำร่องของผู้แทน 500,000 แล้วไอ้ 500,000 ที่เอาผู้แทนเอามาเนี่ยมันยัง feedback มันยังคืนไม่ได้ก็มีนะ เนี่ยเรื่องสำคัญครับเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย สองหลังจากที่งบผู้แทนงบนำร่องออกมาแล้วเนี่ยคนละ 500,000 20 คนเนี่ยนะเอาไปทดลองกันเนี่ยนะ ต่อมาเราอนุมัติเป็นงบอุดหนุน จากทุนประเดิมเรา 1,800 ล้านแบ่งออกมา600 ล้านเนี่ยมาฟื้นฟูใช่ไหมครับคุณจุฬาเป็นหลักสำคัญมากครับเรื่องนี้ผมต้องบอกว่าคุณจุฬามีความเหมาะสมมีความคล่องตัว เรื่องของนี้ครับเรื่องของการบริหารเรื่องการประสานงานเนี่ยนะเรื่องโคออฟพวกนี้นะ ผู้หญิงเนี่ยเก่งครับผู้ชายอย่างเราเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกแต่คุณจุฬาเป็นคนที่ประนีประนอม แล้วก็เป็นคนประวัติศาสตร์เลยนะที่อนุมัติ 1,800 ล้านลงให้กับชาวบ้านเพราะฉะนั้นคุณจุฬาอย่าเพิ่งยิ้มไปนะครับถ้าชาวบ้านใช้ผิดที่หมายศาลจะถึงตัวท่านด้วยนะถึงผมด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่จะลืมไปส่งเดช <laughs> เอาอย่างนี้ครับเรื่องของ ท่าน ทั้งสองท่านคุณวัฒนาก็บอกว่าเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นงบอุดหนุนเนี่ยนครสวรรค์เนี่ยถามหัวหน้าสำนักงานว่ามันรายงานกันหมดหรือยัง สำคัญนะเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ผิดประเภทไอ้เรื่องพวกนี้ก็เรื่องเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเอาเงินเก่ายังใช้ไม่ได้ก็จะไปเอาเงินใหม่มาอีกคราวนี้ไอ้ความผิดมันจะสะสม แล้วก็มันมีปัญหามีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรโดยรวมที่เขาจะใช้งบต่อไปเหมือนกันเรื่องนี้ก็ฝากกรรมการ ใหม่ท่านก็มาด้วยนะครับวันนี้ กรรมการใหม่ท่านมาด้วยยกเอาลุกขึ้นหน่อยครับกรรมการใหม่ท่านไปติดตามเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็รับผิดชอบอยู่5จังหวัดนี้เหมือนกันครับ อย่างนี้เพราะฉะนั้นเรื่องความซื่อสัตย์เรื่ององค์ความรู้ผมคิดว่าเราเริ่มพร้อมแล้ว นะครับเราเริ่มพร้อมแล้วณวันนี้นะครับเราพัฒนาเกษตรกรเรามาเนี่ยเป็นร้อยๆปีแล้วถ้า100 ปีพัฒนาจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารไม่ได้นี่พอเถอะประเทศไทย จบแล้วครับ เอาตรงนี้นะครับเราเริ่มตรงนี้มันเหมือนกับที่ท่านทำโรงสีครั้งแรกท่านคิดไหมว่าท่านจะทำได้ เพราะฉะนั้น learning by doing นะทำไปแก้ปัญหาไปครับทำไปแก้ปัญหาไปอย่าไปคอยให้มันได้ปริญญาซะก่อนชาวนาเอาไปอบรมซะก่อนแล้วให้ได้วุฒิบัตรเอาวุฒิบัตรมาใส่ที่บ้านรอบบ้านหมดมันก็ยังจนอยู่อย่างเก่าแหละคุณจุลรัตน์ เมื่อกี้เอาวุฒิบัตรมาอวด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 ดูเนี่ยผมบอกว่าไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกครับราคาข้าวคุณไปดูเลยราคาข้าวหอมจังหวัดคุณนะวันนี้เท่าไหร่ ไอ้ที่เขาว่าเรื่องหอมจังหวัดหอมมะลิอะไรที่คุณไปเถียงกันเรื่องของ wording นะคุณไปดูราคาข้าวสารสิที่คุณซื้อกินเนี่ยณวันนี้ถ้าข้าวสารราคา35 บาทเอา2หาร ถ้าคุณเอา2หารออกมาแล้วเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่17.50 บาทนั่นแหละครับข้าวเปลือกคุณ 17,500 หากค่าจัดการออกมาตั้ง 2-3 พัน 5,000 เอามันก็ยังดีกว่าราคาประกัน อันนี้ผมเลยเถิดไปนิดนึงเรื่องของการประกันนะครับอาจารย์ครับ เรื่องการประกันภัยพืชผลทางการเกษตรวันนั้นก็มีของสกวมาสัมภาษณ์ผมเรื่องการประกันภัย คิดหน่อยนะคุณจุลรัตน์ไปเล่นกับเขาหรือเปล่าเรื่องนี้ ไอ้การประกันภัยเนี่ยเขาบอกว่าน้ำท่วมไฟไหม้เนี่ยประเทศไทยมันไม่เกิน 10% ของพื้นที่และอีก 90% นั้นมันไม่ท่วมหรอกเพราะฉะนั้นไอ้ 100% เนี่ยมันต้องซื้อประกันทุกปี บริษัทประกันไม่ขาดทุนสักที ตรงนี้ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นการประกันตรงนี้ผมว่าปล่อยให้สุดๆไปเลยครับให้เกษตรกรเหมือนออสเตรเลียที่ท่านบอกว่าออสเตรเลียเขาทำอย่างไรกับประเทศของเขาแล้วคนของเขาเนี่ย60 ปีถึงมีเงินเดือนเดือนละ 37,000 เพื่อนผมไปทำงานออสเตรเลียกลับมาอยู่ที่บ้านนะวันนี้ครับออสเตรเลียยังส่งเงินเดือนกลับมาให้เพื่อนผมเลย ออสเตรเลียกับประเทศเรานี่ก็เกิดมาพอๆกันนะเขาทำไมบริหารประเทศเขาให้ประชาชนเขาเนี่ยปลดเกษียณแล้วมีเงินเดือน 30,000 กว่าบาท ประเทศเรานี่ปลดเกษียณ ไม่ปลดนะตายคานาเลยมั้งเนี่ย อาจารย์ครับเรื่องนี้ผมอยากให้คิดหน่อยคิดกันให้ครอบคลุมเลยนะคิดให้ cover หน่อยนะเพราะการบริหารประเทศต่อไปมันต้องแข่งขันนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวณวันนี้เราจะแข่งสู้เวียดนามก็ยังไม่ได้ ต่อไปจะสู้เขมรไม่ได้นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นผมว่าพวกเราทุกคนนี่แหละช่วยกันแก้ไข นะเหมือนกับน้องเล็กบอกเมื่อกี้เนี่ยเหลืออย่างเดียวครับพ่อก็บอกไว้ว่าสามัคคีกันสิรวมพลังกันสิทุกอย่างเมื่อคิดเสร็จแล้วเนี่ยนะคุณไปตะโกนโวกเวกโวยวายไปขอเขาเนี่ยไม่มีทางนะครับคุณจำไว้เลยไม่มีของฟรีในโลกนี้แต่ถ้าคุณรวมตัวกันได้เมื่อไหร่คุณเชื่อมั่นกันได้เมื่อไหร่เนี่ยคนไทยเนี่ยนะอะไรก็สู้ไม่ได้หรอกครับประเทศเราอะไรตกตรงไหนเม็ดอะไรตกก็งอกนั่นแหละมันมีกินตลอด